อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะ รู้สึกว่าจะมีแพ็คใหม่เข้ามานะครับ โอเค ที่มีก็คือแพ็ค เจ ดับเบิลยู แล้วก็แพ็คการ์ดทอง แล้วก็แพ็คนี้เลยที่พี่จะไปตี แพ็คตัวกินพืชนะ จะต้องใช้ตัวกินพืชลงสนามต่อสู้ของรางวัลก็ถือว่าดีนะ ถ้าสุ่มได้ เจ้าฟูกุย ที่เหลือระดับ super rare legend ระดับหนึ่งโอเค แพ็คนี้แหละ ของรางวัลอย่างอื่นก็ดีเหมือนกันนะ เงินเขียว โอเค เดี๋ยวก็ตีแพ็คนี้เลย สาม รอบใช้ตัวกินพืชเนาะ ไป รอบแรก อ้าว เจอนกงี้ก็สบายดี เราชนะทางอยู่แล้วนะ ตัวแรกเราก็ใช้ นี่เลย แล้วก็โมโน โอเค มา รอบแรกเราชนะทางอยู่แล้ว เราสายแท้งอยู่แล้ว เอาเจ้าอพโตชาร์จก่อนเลย แต่คู่ต่อสู้ถึงแม้จะแพ้ทางแต่เลือดเขาก็เยอะพอสมควรนะ ตีมาสองเลย เออดี อย่างนี้ชอบชอบ โอเค เราก็ขอชาร์จเลยเนาะ มา ถ้ามันตีสองแต้มนี้เราก็ยังไม่นอน แค่เกือบๆ อ่ะ ตีมาสอง ยัง ยังไม่นอน โอเค เราก็ชาร์จ สี่ โจมตีสองไปเลย ตอนนี้แต้มเราครบแปดแล้ว ไปต่อหน่อย ตัวนี้ไม่ใช่โจมตัวโจมตีหลัก มีสาม อ้าว แล้วตีมาสองกักทำไมเนี่ย เหลือหนึ่ง โอเค โมโน ลงสนามมา ก็จัดเลย สามแต้มต้องเผื่อนะ แล้วก็ป้องกันเผื่อไว้ด้วย ชาร์จไป โอ้โห เห็นไหม เอาไปชาร์จ ไม่เป็นไร เราป้องกันเผื่อไว้แล้ว ตัวที่สองมาเลยมา ตีมาให้หมดได้ไหม อย่ากักได้ไหมอ่ะ มีห้า ดูดิ แล้วโจมตีแค่สองอ่ะ เหลือตั้งสามเนี่ย เราก็ขอเปลี่ยนตัวเลเวลสิบมา โมโนเลเวลสิบนะ แล้วก็ขอชาร์จโจมตีไป โอ้โห เห็นไหม ป้องกันสามเลย ไปตี ก็โดนสวนนะดีอย่างงี้ ถ้าตีหมดนะ เฮ้ย ทำไมตีแค่สองอะ เหลือสองนะ โอเค ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป ตอดใช่ไหม เราตอดมั่ง ไปสองแต้ม เกือบนอนนะครับ ตอนนี้มันมีสี่ เปลี่ยนตัว เหลือสาม สามแล้ว ตีมาสามนะครับ แต้มหมด โอเค งี้งานง่ายละ ไม่เป็นไร นอนไป โมโนเลเวลสิบ เลเวลยี่สิบ ลงสนาม ก็จัด สามแต้ม ป้องกันสองก็พอ ที่เหลือชาร์จไป สามแต้มไป นอนซา เหมือน เอ ไอ มันก็จะรู้เกมนะ แพ็คเนี้ย มันตีแบบกักๆอ่ะ มีสี่ แล้วก็ตีมาสามเนี่ย มันตีแบบกักๆ โอเค เดี๋ยวเราก็จัดเลยครับ ท่าไม้ตายของโมโนไปเลยครับ เจ็ดแต้มไป เข้าหก รอบแรกชนะ แล้วก็พุ่งชน ควิด ปับ เรียบร้อยสิครับ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับการตีแพ็คตัวกินพืชครั้งนี้นะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า ไปต่อรอบที่สอง อ่ารอบนี้เจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ เราก็ใช้เอาโมโนเลเวลสิบลงไปแท้งก่อนแล้วกัน แล้วก็เลเวลยี่สิบ แล้วก็เจ้าเอายูเนไหม โอเค มา อย่างนี้น่าจะได้อยู่ มา เราต้องอ่าป้องกันก่อน ของเขาสองแต้ม แล้ว ไม่ตีด้วย ชาร์จเลย อย่างเงี้ย มันป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จหนึ่ง กลายเป็นสามแต้ม แล้วอย่าเพิ่งตี โอ้โห แล้วตีมาสอง เฮ้ย โอ้โห รู้เกมจัดอะ เอ ไอ แพ็คนี้ เหลือหนึ่ง ต้องตีเลยอะเนี่ย เผื่อหนึ่งแต้ม ป้องกัน ไป โอ้โห แล้วเก็บไปชาร์จด้วย เฮ้ย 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 ตึงนะเนี่ย โห เอ ไอ ฉลาดจัด มันมีสี่ ตีไหม เออเหอ ตีมาแค่หนึ่งเหรอ อ๋อ ต้องชาร์จหมดเลยนะอย่างนี้ มา โห เอ ไอ ฉลาดจัดอะโหป้องกันสาม ไปเผลอตีไปดิตอนนี้มีสี่ ตีมาสอง ดูสิดูสิมันรู้เกมแค่ไหน โอเคเราขอชาร์จสี่โจมตีสี่ตอดมั่งดิ เก็บไปชาร์จ หนึ่งแต้มใช่ไหมนอนไปนอนไป โอเค ตอนนี้มันมีห้า ดูดิมันตีแค่สามอ่ะเหลือสองแต้มอ่ะเฮ้ย โอเคแต่รอบเนี้ยชนะอยู่แล้ว มาจัดเลยแปดแต้มรู้เกมนักใช่ไหม เอ ไอ ไปนอนซะเจอ จีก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 ซะจีก แล้วก็ก้มลงมามองหน่อยโอเคนอน ชนะไปนะครับในรอบที่สอง เอ ไอ รู้เกมแล้วเนี่ยแพ็คเนี่ย ดี เอ็น เอ ม่วงเจ็ดสิบห้าครับไปต่อกันรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห เจอกินเนื้อเลยเหรอ สามตัว ต้องเอาโมโนตัวแรกละมั้ง อืม แล้วก็ อี โอ แลมเบีย ตัวที่สอง แล้วก็กีก้าไป ถ้าอย่างนี้ โหตึงนะเนี่ยรอบสุดท้าย และ เอ ไอ มันรู้เกมด้วยอ่ะ อ๋อเราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะ สองแต้ม ตีเออตีมาหนึ่งหน่อยค่อยยังชั่ว เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันต่อ เก็บไปชาร์จตอนนี้มันมีสามแต้ม ตีมา แค่สองนะ เหลือหนึ่งอ่ะ สละชีวิตแล้ว ตีมาสี่ ตีมาสี่สี่มา เออตีมาสี่นะครับ แต้มหมด โอเคอีโอแลมเบียต้องจัดการละ ต้องใส่เลย แล้วก็ต้อง ป้องกัน ชาร์จไป สี่แต้มไปนอนก่อนตัวแรก โอเค นอนไปแล้วตัวแรกตัวที่สองดีนะมาทางโจมตีมันไม่ค่อยเยอะตัวที่สองนี้ มีสี่ โอ้โหแล้วตีมาสามอ่ะ อ่ะเราก็ต้อง ชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป โอ้โหเก็บไปชาร์จตลอดเลยอ่ะเฮ้ย มีห้า ถ้าปกติมันต้องตีห้า โอ้โหแล้วตีสี่ รู้เกมจัดๆอ่ะ เอ ไอ แพ็คนี้กิก้าช่วยด้วย จัด ต้องตีเผื่อหนึ่งแต้มห้ามลืม แล้วก็ต้องป้องกัน หมดเลยนะเนี่ย โอ้โหเก็บไปชาร์จจริงๆด้วย ไม่เป็นไรตัวนี้ไปนอนก่อน โอเค เจ้าลินเชเนีย มีสี่เอามีห้าดิเออเมื่อกี้มันเก็บไปชาร์จ มาห้ามา โอ้โหแล้วตีสี่เฮ้ย เอ ไอ รู้เกมจัดเลย อ๋อเราต้องป้องกัน ป้องกัน สามได้นะ ชาร์จหนึ่งไป เราต้องตีเขากับผลต่างสี่แต้มเขาถึงจะนอนนะ ตอนนี้เขามีสี่ โอ้โหแล้วไม่ตีเลยเหรอเฮ้ย อือหือต้องป้องกันหมดอะห้า ใช่ต้องป้องกันห้าเลย ไม่งั้นไม่ไหว โอ้โหป้องกันสาม ตึงนะเนี่ยรอบเนี้ยมาห้าเลยมาจะได้จบจบเกม โอ้ดูดีมันตีมาสามอ่ะ เหลือสองรอบหน้าจะมีหก เราต้องป้องกันสี่เลยนะเนี่ย อ่ะ อ่ะมันป้องกันสองนะ รอบนี้มันมีสี่ สี่มาจะได้จบจบไป อือหือแล้วตีมาสามอีก โอเค เราป้องกัน สามไหม ชาร์จหนึ่งไป อ่ะตอนนี้มันมีห้าแล้วห้ามาห้ามา ห้ามา เออตีมาห้า เรายังไม่ นอนโอเค โอ้โห จัดเลยห้าแต้มไปนอนซะ โหตึงจัดอะ เอ ไอ รอบนี้น้องๆระวังตัวกันด้วยนะมาตีแพ็คนี้ เอ ไอ ฉลาดจัดชนะไปนะครับทั้งสามรอบโอ้โห เปิดซองกันเลยจะได้ ดินเอม่วง ดี เอ็น เอม่วงเอออย่างนี้ชอบแล้วก็ได้เจ้าซูเปอร์มานะครับ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า Clash of Titan เป็นเจ็ดแต้มแล้ว โอเค รับภารกิจรายวัน แล้วก็รับ ดี เอ็น เอ แดง อ่ะ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย โอเค ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ได้ซอง เปิดเลย โอเค แล้วก็ได้เจ้าดิปโปโดคัสตัวระดับแรเนาะ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู อีก สองร้อยหกสิบ อ่ะ รับ ดี เอ็น เอ แดง เยี่ยม จบไปนะครับ แพ็คตัวกินพืช ตึงนะ เอาจริงๆ น้องๆมาตีก็ต้องระมัดระวังตัวเตรียมตัวกันให้ดีด้วยนะครับ รอบแรกอาจจะไม่ยากเพราะเจอตัวนกเนาะ รอบสองเจอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำ รอบสามนี่ดิ ตึงสุดอะ ระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ